ครับช่างหมอนซ่อมเปลี่ยนบูทครับ เปลี่ยนบูทข้อนะช่างหมอนเนาะ
ครับ
อันนี้กึ่งขึ้นมาใหม่ครับ
บูทมันกิว
มันกิ่วมันหลวมเนาะ
ครับ
หลวมก็เฮ็ดให้
เดี๋ยวเราออกไม่ครับ
ลูกปืนแตกง่ายเนาะช่างหมอน
ข้อเอียงพร้อม
ข้อเอียง เอาลูกปืนไม่ใส่ก็บ่มีผลเนาะ
บ่มีผล
มันก็ยังเอียงคือเก่าเนาะช่างหมอน ต้องได้เลาะออกมาครับ
บูทมันหลวมบาบูทมันหลวม
มันกิ่วเนาะ
บาบูทกิวเหรอมันเลย จำเป็นครับ ต้องได้ออกเฮ็ดใหม่
เฮ็ดทุกอย่างครับซ่อมทุกอย่าง งานซ่อมทั้งคันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องครับอยู่บ้านชายน้อย รถนี่ก็เหลือหลาย ที่เห็นเหลือหลายๆนี่ก็สิเป็น รถทางอื่นเนาะ
แม่นครับ
ต่างจังหวัดที่ว่าเข้า ช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะช่างหมอนเรายังทันอยู่
ยังทันอยู่
แต่ว่าถ้าแม่นเป็นรถแถวสกลแถว นครพนมมันก็เลี้ยวไปหลายเติบแล้วเนาะ
แล้วเวลา
นี่ก็เจรัตครับ
สวัสดีค่ะ
เจที่เห็นส่วนหลายนี่ก็เป็นรถที่มาจากต่างจังหวัดที่ว่าเขาที่ได้เกี่ยวพวกช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะ
แมน แมน
แต่ถ้าเกิดเป็นของสกลนครเฮานี่ก็เริ่มส่งทยอยส่ง
เริ่มทยอยส่งแล้วค่ะ
แล้วก็ทางนครพนมนี่ก็เกือบหมดแล้วเนาะ
นครพนมยังอยู่2 คัน
เฮาก็รับมาเฉพาะที่ว่า
แล้วก็ จะเข้ามาอีกแล้วนครพนมมาเห็ดเครื่อง
เฮ็ดเครื่อง
ค่ะ
จำเป็นเด้อ ต้องได้เฮ็ด
ค่ะ ค่ะจำเป็นก็ต้องได้เฮ็ดตอนแรกคือ งดรับรถเกี่ยวทั้งคันแล้วแตะบานนี่เพิ่นอันนี้บ่ได้
อืม เออ เออ
เพิ่นอันนี้บ่ได้ก็ต้องได้เฮ็ดให้เพิ่นน่ะนะค่ะ
อืมโอ้
เดี๋ยวนี้กำลังหางานต่างจังหวัด งานต่างจังหวัดที่บ่แม่น3 จังหวัดคือ เดี๋ยวนี้กำลังเร่งอุดร
เออ
นครพนมสกลนคร
เออ
หนองคาย
เพราะว่าเขาเฮา
โซนทางนี้เขาออกแล้ว
ได้เกี่ยวไว้
แมน
เหลืออีกน่าสิเดือนหน้าน่าสิได้เกี่ยวเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะจังว่าเร่งขนาด
เร
เร่ง่
งให้จบนะครับ
ค่ะ
ส่วนพี่น้องที่
แบบขั้นนี่ก็อยู่พรมสวรรค์เนี่ยนครพนมเนี่ย
อันนี้ก็เร่งให้คือกัน
เร่งให้ค่ะคนมาเฮ็ด2 คัน
เอาผ้าเบิ่งเนี่ยเจ้มันไปฮอดไสแหน่แต่ละคันนี่มื้อนี้
อันนี้รถป๋าประมูล
ปลาประมูล
รถป๋าประมูลเนี่ยเหลือ
โอ้
ไล่ระบบไฟ
รถปลาประมูลนี่เกือบแล้วแล้วครับเฮ็ดสีเฮ็ดหยังโอ้
ค่ะ ค่ะ
นี่
ไล่ระบบไฟกันแล้วสาเหตุเจ๊ใส่แม่เพราะว่า
เอาไปหยัง
พุ่มแห่เป็นเส้นนับ
ภูมิแพ้โอ้เนาะ
เป็นหอบหืด
โอ้
ขั้นนี้ของป๋าธวัชชัย
คันหยังไผ ปลาธวัชชัยครับ
ธวัชชัยนาหัวบ่อ
หน้าหัวบอครับ
ค่ะขั้นแรกนั้นเรียบร้อยไปแล้วอันนี้ขั้นที่2
คันที่สองเพิ่นเอามาสองคันเลย
เพิ่นมา2ขั้นเพิ่นมาขยายปากแล้วไปแล้วขั้นหนึ่ง
แล้วไปแล้วคันหนึ่ง เอาบัดนี้
ขยายปากแล้วก็เช็คทั้งขั้น
พี่น้องอยากหูว่ารถจะฮอไปฮอดไสเนี่ยเหรอได้เดี๋ยวนี้
ขั้นนี้ FM
FM เบอร์
ค่ะ
สิแล้วยัง
สิประกอบแพ็คไปก่อนช่วงล่างนั่นแล้วแล้วบ้านนี่ผัดไปเลยเห็นว่า
เออ
สะโพกเก็ต เนี่ยเฟื่องมันหลุดเบิดล่ะ
เออ โอ้ก็เลยต้อง
พวกเกียร์เฟื่องเกียร์มันหลุดก็เลยต้องให้ลูกค้านี่สั่ง
เฮ็ดใหม่
อะไรมา
แต่ว่าเจ้นี่ก็ให้ลูกน้องเฮ็ดงานสบายโพดได้ครับเนี่ย
บ่แบบไหน
ให้นอนเฮ็ดเลยไหมพูด
แม่นให้นอนเฮ็ด
นี่ครับเอ็งอู่ประสิทธิโชคการช่างเฮาเนี่ยเอาใจใส่ดูแลลูกน้องนะ
ค่ะ ค่ะ บ้านนี้ท่านนี่ก็จะเอาออกไปก่อนเพราะว่าเครื่องมันมา
คันนี้ก็
ท่านนี่อยู่มุกดาหาร
มุกดาหารใกล้แล้วใกล้แล้วของไผตัวนี้
ค่ะ ของพอปีชา
พ่อปีชา
ค่ะ
นี่
เหลืออะไรระบบไฟขยายปากเป็น2 เมตร 20ลูกดาว6แฉก
บ่ได้ขยายปากได้นี่ ขยายบ่นี่ โอ้ขยายปากบ่นี่
ซ่อมเกียร์
ก็คือบ่ได้ขยายฮอด95ได้นี่เนาะ
บ่ได้ขยายหอดเก่าหาค่ะแต่ข้นาด2
โอ
เมตร20พอดีงาม
พอดีก็พอดีงามอยู่
ค่ะพอดีงามค่ะ
นี่ครับสีเขียว
ค่ะบานี้ซ่อมเกียร์เฮ็ดระบบตู้ให้ตอนแรกลูกค้าว่าสิบ่เฮ็ดระบบตู้
ลูกดาวหกแฉก อ่า อ่า
สิให้อันปูพื้นตะปูให้แต่เราลือมาแล้วนี่
เออ
มันพังเบิด
มันใส่บ่ได้
แมนก็เลยคุยกับลูกค้าว่า เจ้าให้คอยเฮ็ดน่ะขยายปากแต่งครบเสร็จไปแล้ว
อ่า
ระบบตู้เจ้าใส่บ่ได้มันก็คือเก่า
โอ้มันก็ ต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยเนาะ
แมนต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ
ว่าซั่นมันก็บ่จบเนาะเจ้
ค่ะ
ของไผตัวนี้
ท่านนี้ ของ เสียเดชา เมื่อเช้านี่เพิ่นก็มาจ่ายเงินอีกรอบสองค่ะ
โอ้ไอเดชามา แล้วมาแล้วเพิ่นเห็นรถเพิ่นแล้วนี่
ค่ะมาแล้ว ท่านนี้เนี่ยขยายปากอยู่
ขยายปาก
ส่วนอื่นขึ้นแล้วเบิดแล้ว
เหลือแต่ขยายปาก
ค่ะช่วงล่างเกียร์หยังเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็อยู่นครพนมเพิ่นก็มาเร่งเอากันได้นี่
ค่ะ เพิ่นมาเร่งเอาคือกัน
<laughs>
ตอนนี้เฮ็ดข้อทั้งเข่า
พอทางเขาให้เอ้า
ปูพื้นข้อสปริง
อ๋อ
เปลี่ยนโซ่ข้อลำเลียง
โอ้
ค่ะ กะสิใส่ชุดตะแกรงสิ่งให้เพิ่นใหม่เฮ็ดฝาตู้นวดให้เพิ่นใหม่ค่ะ
ตะแกรงซิ่ง
ตัวนี้ไม่หยังตู้เพิ่นจังได้ลื้อลง
ไป คือเอาลงมาเนี่ย
เพราะว่า ข้างล่างมันสอดเบิดเพิ่นให้เปลี่ยนเป็น้เลส
โอ ได้เปลี่ยนพื้นใหม่อีกได้นี่เนาะ
ให้เปลี่ยน ให้ใช่เปลี่ยนฐานของถังอุ่มให้มันเป็นเลส
บ่มีปัญหาสำหรับอู่ประสิทธิโชคการช่างครับ
ค่ะ
แล้วก็ของไผอีกบัดนี้ของไผอีกนี่
อันนี้ของพี่สมพร
สมพร
สมพรอำเภอปะป่า
โอ้ที่ผมไปเอานั่นบ่
แมน ตอนนี้เหลือเสีย
นี่ โอ้คือใกล้สิแล้วเนาะคันนี้เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เหลืออีกบ่ดนเนาะ
เหลือเสีย ค่ะเพราะว่าอันนี้มันอันนี้เบิดเฮ็ดสีน้ำขั้นนี่
โอ้นี่
มันต้องได้เลาะไม้แล้วก็สร้างสิ่งง่ายขึ้นมาใหม่ค่ะนี่ ค่ะ
อีกบ่ดนครับนี่ใกล้สิแล้วแล้ว
แล้วก็ต้องติดถังอุ้มอีก
โอ้เฮ็ดทางอุ้มเมียเลยเนาะ
ค่ะคือทางอูกำลังอัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ทางอุ้มสแตนเลส
ค่ะ
นี่ของไอ้สมพรนี่ กะ แล้วก็ถามตลอดเด้แล้วก็ ย่านบ่ทัน ย้านบ่ทันเกี่ยวข้าวเพราะว่าอยู่ป่าปากเนาะ
แมน
คันจั่งใดเราก็ต้องเอาคนมาเร่งให้แล้วให้ทันให้ได้เนาะเจ้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้สร้างเนี่ยเป็นสิบ
เป็น
บ้านนี้ซีเสียให้แล้วแบบ เป๊ะเลยบ่ได้นะเพราะว่ารถนี่แห้งลือไปแห้งเห็นแห้งเห็น
ทางเห็นเนาะ
เฮาก็ต้องเก็บรายละเอียดให้ได้หลายที่สุดน่ะ
แม่นๆ
เฮ็ดออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถสร้างเขาจะเฮ็ดได้ อ่า จะ
ทางพุ่นมีอยู่บ่ทางพุ่นน่ะ
ทางคุณบอก ทางคุณเหลือจอดอีกประมาณ10 คัน
คันอันไหนที่บ่ทันได้เอามาในนี่แสดงว่าบ่ทันได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เฮ็ดทางนั้น
ส่วนใดคันใดที่เฮ็ดแล้วแล้วก
เฮ็ดแล้วจะจอดอยู่ฝั่งทางคุณ
็โทรไปแจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนาะว่าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะโทรไปแจ้งเหลือให้เพิ่นเอาเงินมาจ่าย
ครับผม เหลือแค่เงินครับบัดนี้
เหลือแค่เงินมาจ่าย
อันนี้ก็ ถังอุ้ม ถังอุ้มสแตนเลสนี่เตรียมตัวเอาไป อุดรเนาะเจ๊
ค่ะเอาไปอุดรวัดจันทร์ อันนี้เพิ่นก็สิได้เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นหาทางอุ้มน้ำ
สิได้เกี่ยวครับโอ้นี่ กำลังประกอบครับกำลังประกอบ ทันแน่นอน
ค่ะ
ทางนี้ก็ งานขยายปากห้อยของไผนี่
อันนี้จะส่งมืออื่นของคุณสลาคำ
โอ้นี่
คุณสลาคำอยู่ กันทราวิชัยช่างเดนเพิ่นจะไปส่งมืออื่น
ครับ ต้นนั้นเด้
โตไหน
นั่นของไผตัวนั้น
ของเพิ่นคือกันสองปาก
โอ้ของเพิ่นสองอันเลย
ค่ะ
ครับ
ของเพิ่นทั้งสองปาก
อันนี้ก็คือแล้วหมดแล้วมันบ่เจ้ทั้งพูดนี่อันขยายปากนี่เนาะ
ขยายปากแล้วเหลือแต่ประกอบ
เหลือประกอบแล้วก็เอาไปติดตั้งให้เนาะ
ค่ะ
กับฟ้าวเร่งงานให้ เต็มที่เด้พี่น้องช่วงนี้ วันอาทิตย์นี่ก็บ่ได้หยุดเนาะเจ้
มืออื่นนี่สร้างเขาบอกว่าเขาบ่ไหวเขาขอหยุดนะมือหนึ่ง
ขอ แน่ ขอแน่ติ
เขาขอนะ
เฮาเร่งเฮ็ดโอที่พร้อมเนาะสร้างก็30-40คนก็ยังบ่ทันเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ แมนมันบ่ทัน
เพราะว่างานเฮามันสิเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแล้ว แล้วเฮ็ดให้แล้วๆมันบ่ได้เนาะเจ้
บ่ได้
มัน
มันต้องละเอียด
เพราะว่าถึงมันออกจากมือเฮาไปแล้วเฮาก็ต้องไปตามอันคือเก่ามันก็เลยเฮ็ด
แมนเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปบ่ละเอียดจังซี่เฮาก็สิได้ไปนำ service อยู่หั่น
มันก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดให้ออกไปให้มันดีที่สุดเนาะเจ้
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่า
จังว่า
ถ้าเกิดเฮาไปอีกมันก็เสียน้ำมันเฮาอีกเด้บัดนี้น่ะ
ค่ะจังว่าหลายคนบอกว่าเจ้รับอีกแน่มันรับบ่ได้อีหลีค่ะถ้าอยากเฮ็ดก็คือต้องจองคิวตั้งแต่เดือนธันวาไว้ซะ
งานขยายปากนี่คือเฮา หยุดเลยบ่
งานขยายปากคือหยุดรับแล้ว
ครับ
มันเต็มเลยอีหลีคือมันทำไม่ทันเพราะว่าเราจะเอาช่างของเราน่ะลงไปทำรถช่วยกันอีก
เจ้เอาพี่น้องที่สั่งหยังของหยังเข้ามาก็ขอโทษเพิ่นแหน่มันบ่ทันเนาะเจ้เนาะ
แมนบางคนที่สั่งเขามาไม่หยังคือยังบ่ได้ต้องขอโทษอีหลี
เออ
เพราะว่า มันมีทั้งงานขยายปาก งานซ่อมสร้าง
อืม โอ้หลาย
งานซ่อมทั้งคัน
อืม มันก็เลยเฮ็ด ผลิตให้บ่ทันเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เครื่องก็เสียแหน่เด้อช่วงนั้นน่ะ
แมนเครื่องเลเซอร์ก็ตัดมือหนึงนี่บ่ได้พักได้ผ่อน
อืม อืม
มันก็เลยเสียขนาดของใหม่ได้ยังบ่ถึงปี
ของใหม่
<laughs> ยังบ่ถึงปีมันเสียเจ๊ก็เลยสั่งของใหม่มาอีกสั่ง
โดยเฉพาะตะแกรงเนาะมันตัดตะแกรงเนาะเจ๊เพราะว่าตะแกรงมันขายดีแรงเนาะ
ค่ะค่ะ จังว่าปีหน้าจะมีเลเซอร์อยู่2ตัว
อืม
ตัวหนึ่งน่ะ 3,000 วัตต์ตัวหนึ่ง 6,000 วัตต์
บ่ตะแกรงเราใช้เลเซอร์ตัดเนาะมันเป็นรูน้อยๆมันทำงานอันนี้เนาะเพื่อสิแล้วแผ่นหนึ่งเนาะ
แมน มันเฮ็ดงานตลอดละบาดนี้เล่นมันเนี่ยถ้าสกปรกแน่มันบ่ได้
อืม อืม
ความร้อนมันเนี่ยบ่ได้คือเครื่องจักรเครื่องยนต์เฮาทุกอันนั่นแหละถ้ามันร้อนแน่มันก็บ่ได้นั่นน่ะ
ตะแกรงตอนนี้กำลังขายดีแต่ว่าเครื่องตัดบ่ทัน
ขายดีอีหลี เครื่องตัดบ่ทัน
เอา สู้กันไปเจ้ปีนี้
ค่ะ
เอาให้วิทย์ปีนี้ซะก่อนเนาะ
ฟังแต่ว่าเจ๊จนป่วย
จนป่วยจนป่วยครับนี่
หมอบอกว่าบ่ให้มาอยู่กะคุกคีกับกิน
เออ เออ
ธูปเชื่อมกินฝุ่นหยังหลายอะนะ
เออแต่ว่ามันบ่ได้ต้องมาคุมเองเนาะ
แต่บ่ได้ก็ต้องมาคุมเอง ของขั้นไหนล่ะลูก อ๋อผ้าใบเพิ่นน่ะเห็นอยู่บ่
เจ้ เจ้มาเยือนคุมงานเองครับ
โตแล้ว ไปเอาผ้าใบมาติดผ้าใบ
เยือนคุมงานเอง
อะไรคนสีขาวให้เพิ่นละบ่ลูก ไปคุมงานเองนะ
เออ
ขนาดสร้างฟิล์มแล้วป่วย
โอ้นี่
สร้างฟิล์มแล้วป่วยไหมเรายังไม่ได้ตัดเลย
ต้องยังต้องมาเฮ็ดงานเนาะ
ยังต้องมาเห็นงานแล้วก็ใจเอาให้อีหลีอยู่
อืม โอ้
เพราะว่าสแตนเลสปาดเข่าขาเราใส่กางเกงยีนได้แต่มันก็ปาดเข่า
ปาดโอ้ เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเหนียวติเนาะตอนนั้นน่ะ แต่ว่า
แล้วก็บ่นึกว่าฝันว่า
โอ้
มันสิลึกเพราะว่าสแตนเลสที่ใส่เครื่องตัดใหญ่ๆตัดมันจะคมคือใบมีด
อืม ครับ แม่นๆๆ
ค่ะถ้าตัดใส่หน่อยนี่ใส่หน่อยค่ะ
นี่เด้
นี่
แขนผมนี่
อ๋อถือหยังอันนี้
ก็เอาเกลียวดันไปส่งมื้อนั้นเด้อ
เจ้าดันไปส่งปลายัน
เออเอาฟ้าจัก
ปลาจัก
อืม เอาคลิปนี้เอาแค่นี้ซะก่อนครับเอาพอหอมปากหอมคอเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะค่ะ ฝากเบอร์โทรแน่
เพื่อ ศูนย์
ลูกค้ามักบอกว่าบ่เห็นเบอร์โทร
โอ้ต้องค้นหาเอาเด้อ
ให้คนหาบ่
เออ
0616263232 ค่ะ
ครับ
หรือโทรหาใส่หน่อยก็ได้เด้อ
เอาคลิป 0864365621ครับ
ค่ะ
เอาคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะเจ๊เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ